สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่น้องนะครับทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับก็จะเป็น หวยลาวสตาร์นะครับพี่ๆหวยลาวสตาร์แล้วก็ ลาวสตาร์ VIP นะครับงวดประจำวันที่1นะครับพี่ๆงวดประจำวันที่1เดือน6 2567นะครับก็เป็นเดือนมิถุนายนนะครับพี่ๆ เป็นเดือนใหม่แล้วเนาะก็ขอให้แนวทางที่ให้ไปเฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับเมื่อวานนี้ก็ถือว่าสายรูดเนี่ยมาทั้ง2รอบเลยนะครับเมื่อวาน หวยลาวสตาร์ผมให้0กับ6รูด6ผลที่ออก1 4 3 6 5นะครับของเราเนี่ยตัวเจาะไม่มาแต่ว่าใครเอา6ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่65ลาวสตาร์ VIP ให้1กับ7นะครับผลที่ออก6 8 2กับ37นะครับเน้น7 72เนาะมา37ซะงั้นนะครับพี่ๆดูดิออก82เน้น72เนาะออก82กับ37คือเฉียดอย่างละแต้มนะครับ ใครรูดที่7นะครับเข้าไปที่37นะครับพี่ๆเนาะก็มาสายรูดทั้ง2รอบเลยนะครับ เมื่อวานนี้ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับผม ชื่นชอบนะครับแล้วค่อยตามนะครับวันนี้ก็มีแนวทางหวยรัฐบาลไทยด้วยเนาะก็ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับหวยลาวสตาร์ ลาวสตาร์ผมให้ไปที่เลข8กับเลข2นะครับสายรูดให้ไปที่เลข8 83 84 86 24 25 26 3ตัว2 8 4นะครับผม นะครับอันนี้หวยลาวสตาร์นะครับผม ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับลาวสตาร์ VIP ผมให้ไปที่เลข1กับเลข7นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข7 72นะครับพี่ๆได้ตัวเด่นเหมือนเมื่อวานนี้เลยเนาะ72 74 74 78 78แล้วก็12 13 18นะครับ3ตัวนะครับพี่ๆ1 7 8นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสลับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับท่านใดชื่นชอบในรอบไหนนะครับเนาะก็แคปหน้าจอไว้นะครับไปพิจารณานะครับเนาะชื่นชอบแล้วค่อยตาม วันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเด้งๆปังๆทั้ง2รอบนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ